ผู้หญิง Green Flag ที่ผู้ชายหลงรักได้ทุกวัน คุณกำลังฟังอยู่กับ People Deep Talk วันนี้เราจะพูดกันในหัวข้อที่ผู้ชายหลายคนอยากเข้าใจ และผู้หญิงหลายคนก็อยากรู้ว่า อะไรคือ Green Flag ของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าอยากดูแล อยากอยู่ด้วยเป็นนานๆ เวลาผู้ชายพูดถึงผู้หญิงในฝัน เราอาจนึกถึงรูปร่าง หน้าตา หรือสไตล์ภายนอกก่อน แต่พอวันหนึ่งโตขึ้น เรากลับรู้ว่าสิ่งที่ทำให้เราหลงรักและสบายใจที่สุด มันคือพลังของความเรียบง่ายและความจริงใจ ผู้หญิง Green Flag ไม่ได้ต้อง perfect ไม่ได้ต้องเก่งทุกอย่าง หรือพูดถูกทุกคำ แต่สิ่งที่เธอมีคือความนิ่ง ความอบอุ่น และความจริงใจ ที่ทำให้คนข้างๆ รู้สึกว่า เราปลอดภัยเวลาอยู่ด้วย ลักษณะของผู้หญิง Green Flag ที่เห็นได้บ่อยๆ มีแบบนี้ครับ เธอเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย พูดแบบไหนทำแบบนั้น ไม่สร้างภาพ ถ้าไม่ว่างก็บอกตรงๆ ถ้ารักก็แสดงออกอย่างพอดี ไม่ต้องเล่นเกม ความนิ่งและความชัดเจนแบบนี้ มันคือเสน่ห์ที่ผู้ชายจำได้เสมอ เธอไม่เจ้าชู้ และไม่ชอบเช็คมือถือแฟน ไม่ใช่เพราะไม่สนใจ แต่เพราะไว้ใจ ผู้หญิงที่รู้จักวางใจในความสัมพันธ์ จะทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากซื่อสัตย์มากขึ้น เพราะเขาไม่ต้องใช้ชีวิตแบบต้องป้องกันตัวเองตลอดเวลา เธอเป็นคนพูดเพราะ ฟังเป็น เวลาอยู่ด้วยกัน เธอไม่ใช่คนพูดเยอะเพื่อชนะ แต่พูดเพราะอยากเข้าใจ และอยากให้เข้าใจ ฟังด้วยใจมากกว่าหู ผู้หญิงที่มีพลังแบบนี้มักจะมีเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม อีกลักษณะที่เห็นชัดคือ เธอดูแลตัวเองและดูแลคนอื่นอย่างพอดี ไม่ต้องแต่งตัวแบรนด์เนม ไม่ต้องใช้ของแพง แต่มีความเรียบร้อยสะอาด ดูแลใจตัวเองดี อยู่ได้แล้วรู้สึกสบาย ไม่รู้สึกว่าต้องแข่งกัน เธอไม่เที่ยวกลางคืน ไม่ดื่มหนัก ไม่ใช่เพราะโลกแคบ แต่เพราะรู้ว่าความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหน บางคนมีความสุขแค่กับกาแฟแก้วหนึ่ง เพลงเพราะๆ หรืออยู่กับคนที่เข้าใจในมุมสงบของเธอ ผู้หญิง Green Flag ยังมีอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือ อารมณ์อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เธอหัวเราะง่าย ร้องไห้ง่าย แต่รู้จักกลับมาสงบได้เอง เธอเข้าใจว่าอารมณ์เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องซ่อน และไม่ใช้มันเป็นอาวุธใส่ใคร เวลามีปัญหา เธอไม่พูดประชด ไม่หนีหาย แต่ค่อยๆ อธิบายด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆ ผู้ชายที่ได้เจอผู้หญิงแบบนี้ จะรู้สึกว่าตัวเองอยากปรับตัวให้ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะรู้สึกอยากโตไปพร้อมกัน บางคนอาจพูดว่า ผู้หญิงแบบนี้ดู basic แต่ในความจริง สิ่งที่ basic นี่แหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์อยู่ได้นาน ในวันที่โลกเต็มไปด้วยการแข่งขัน การเปรียบเทียบ ผู้หญิงที่นิ่ง เรียบง่าย และเข้าใจตัวเอง กลับกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด เธอไม่ต้องพยายามทำให้ใครรัก เพราะสิ่งที่เธอเป็นอยู่ มันอบอุ่นพอให้ใครอยากอยู่ใกล้ ผมเชื่อว่าผู้หญิง Green Flag ไม่ได้เกิดมาเพราะโชค แต่เกิดจากการเติบโตทางใจ เธอเคยผ่านความเสียใจ ผ่านความผิดพลาด จนเข้าใจว่าความรักที่ดีไม่ใช่ความรักที่ทำให้ใจเต้นแรงที่สุด แต่เป็นความรักที่ทำให้เรารู้สึกสงบและมั่นคง ดังนั้น ถ้าผู้ชายคนไหนกำลังเจอผู้หญิงแบบนี้ อย่ามองข้ามเธอไปนะครับ เธออาจไม่ทำให้คุณตื่นเต้นทุกวัน แต่เธอจะทำให้คุณอยากกลับบ้านทุกวัน และถ้าผู้หญิงกำลังฟังอยู่ ขอบคุณนะครับ ที่คุณเลือกที่จะเป็นคนใจดีในวันที่โลกมันเร่งรีบ เพราะคุณคือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายหลายคนยังเชื่อว่าความรักดีๆ ยังมีอยู่จริง ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ นี่คือ People Deep Talk ถ้าชอบตอนนี้ อย่าลืมกดแชร์ให้ใครสักคนที่คุณอยากให้รู้ว่า เธอคือ Green Flag ในชีวิตเรา แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ